ที่ตัวว่าไปแล้วลูกไงนึง
ดีหยังอันกล่องอันนี้มันเป็นกล่องมันบ่ได้แม่นกล่องอันนั้นเดะ มันเป็นกล่องยาอิหยังเขาบุ เขาเลยเก็บไว้
อ๋อ
ศรีมหาโพธิ์
คู่บ้านไผ่ตรงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเรื่อง เนี่ยหน้าดีแล้ว
ไอ้โนมาตอนไหนอ่ะ มาบ้านย่าตอน
ไอ้นุ้มึงมาบ้านกูครั้งที่สองใช่ไหมเนี่ย
สามเนี่ย
สามแล้วเหรอ มึงมาตอนไหนมั่งวะ
มาสองครั้งตอนนั้น
เออ
ที่ไปงานในนิคมนี่
อ๋ออันนั้นมาเล่นงานในโรงงานเหล็กเออลงแต่เก่าลงนอนอยู่นี่ผู้เดียว
เดียว อยู่ใต้ต้นไม้ก่อนบ้าน
พอไปถึงบอก เที่ยวห้างหลับ ไม่ได้กินไม่ได้เบิ่งเขา ตื่นมาตี 2ตาเศร้าเที่ยวสองสามหมองกับเมาเองก็ไม่ได้อย่างกับเขาอีก
กินอะไรสองสามอย่างเนี่ย กินอะไรสองสามอย่างโค้กเธอก็กิน
อ๋อมัน
ให้มันเปลืองแค่อย่างเดียวพอแล้ว
มีคนกิน
เปิ้นสิให้ถ่ายเห็นมันว่าซั่นนอนเห็นเห็นซั่นกูสิไปเหลียวเห็นมันติเปิ้น <laughs> ถ่ายให้มันเห็นเปิ้นนำแหน่ติ
เอากติของดิวางหน้า แล้วทำหน้ามีความสุขด้วย มันโดนบังคับยังไงไม่รู้
ลูกหมู ใหญ่ที่สุด เหมือนว่าใน มาในเจอหนึ่งต้นไม้บ้านหน้าบ่อยผมมีจักต้นเลย
มันก็สูง
ไม่สูงเจ้าเตี้ย เอาอีหลีดิ มันที่ตัวว่าไปแล้วลูกไงนึง บ่ตายก็ซ้ำ
มันสูงโพด โอ้สูงอยู่ตัวเนี่ยป๊าดพุ่นล่ะ ป๊าดบักนี่แล้วดกอยู่เด้นี่ แค่เนี่ย โอ๊ย
อุ้ยไข่เต็มเลย
อันนี้ก็โดน อันนี้ก็เดา
อันนี้กระน่าน อันนี้กระนุย
ต้มต้ม ต้องชมชมด้วย เรียกว่า
ทะลึ่งหน้าแขก
อืม
เขาเรียกว่า ความเล้าฉานเป็นงานของเรา
ตกใจ
นี่เขาเอารถมาจอดเขาก็ไว้เห็นอาหารเขา เอ๊ะเนาะถอยหลังเขาดิ
เออก็สิตกปะเนี่ย
โอ้ย ยานยานหรือมึงบ่ยานหรือมันจังได๋ ยานบ่
ย่านอยู่
รอบ
เออ
ชวนเลย ก็ยากอีกหน่อย
อ๋อนี่นะ
มันถอยมายาก
อ๋องาเอียงนี่กี่ก็ได้
เอ้ามันสิอ้อมให้หยัง
ถอยเนี่ย
เสียงดังวะ
เสียงดัง
ไอ้เหี้ยมันยังอยู่เลย
อยู่นี่
แต่ว่าซ้ายนี่แม่งคือสั่นแต่ว่า
ดูดิ
เอารูดดิถูกเลย
เอาไปบังแดด
หมุนลงมาหลาย
หั่นมาแล้ว ใหญ่
ตอนเล็กๆหน่อย
มันหั่นมาแล้ว หั่นมันก็เล็กไปอีก
เดี๋ยวมึงก็ได้ไปเฮ็ดเอง
อยู่ซื่อๆเลย ไม่เคยหรอก
บ่เจียนพี่ก็สิฟานบักกอ
ผมดีกว่า
เอ๊ะแก้วเขาเยอะ
ล้างแล้วแหละ
เอาหม้อไปล้างบ้านเขาด้วย
ฮะๆทำไม
หม้อ ไปล้าง
นี่ไงน้ำอ่ะไอ้ว่ามันตักมาอยู่เนี่ย
กูเทหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
นี่น้ำกินขวดใหญ่นะ
มึงก็ต้องย่างไปพุ่นเหรอไปยิงล่างพุ่นก็ได้เอาพ่อพืชไม่อยู่นั่น
ล้างได้แล้ว
ได้ ทำไมจะไม่ให้ล้างไอ้ยันคุยแล้วมั้ง
แบบที่เราต้องการ
โอ๊ยหน้าหนาวมันคัก กับหน้าฝนเด้อฝนรินปรอยๆ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
บ่ก็มักหน้าฝนเดะแบบแต่ว่าบ่แม่นตกบึ้มๆเดะแบบรินปรอยๆแหมพอเอาบรรยากาศ
ปล่อยบ่ปล่อยมันทางเขามันก็ต้อง
แม่นก็บ่ต้องออกไปแล้วไง <chuckles> แม่นบ่มางวดพุ่นก็คือบ่ได้ออกไปเลยอะ รถติดลมพร้อมก็ซั่วสิเข้าบ้านได้เข้านาได้
อันนี้ใช้ตอนไหนเนี่ย
โอ้ก่อเงินพู้นน่ะ เออ ก่อเงินให้หมด
บ่มีอ่ะเนี่ย
เอียง
มะขาม
นี่โอ้นี่ว่า
นั่น
เออ
ที่ฉันก็เห็น
บ่เห็นแสดงว่าบ่ได้เอามา
เอียง
ไม่นะ
อ๋อแม่นอีหลี
คือไปเลยเลยล้างไหม
นี่ <laughs> ช็อตเด็ด
ลง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ลูกอันนี้มันจะได้ไม่มีแมงวันตอม
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยมันกลัวมันนี่
เราก็
เช็คเลย
ไปซื้อตื่ม
แป้งใหญ่ว่ะ
ครับไว้ตัวสิได้ตำแห้งๆไง มันหนุ่ม
นี่มันจะต้องถ่ายทอดสดทุกอิริยาบถเลย นี่นั่นดีๆกันเลยมีสองบักที่ว่าเฮ็ด TikTok เห็นบ่
เปิ้นมาซิม ผมพอยัง
เช็คแค่
เปลี่ยนลูกใหม่แล้วนะ
ก็ตามอายุการใช้งาน
ไม่รู้เปลี่ยนยัง
ผมเปลี่ยนไปนานแล้ว
เหรอ
วิ่งยังไม่ถึงแสนเลยเปลี่ยนแล้ว มันสตาร์ทบ่อย
เนาะ
หมดแล้ว คือรถอ่ะ
จบนะ ก็ต้องอย่างนี้สิ
ปิดไฟเลยเดี๋ยวเละ
ทำไมสู้ปูสาดหนองพ้วน
เอาซิมบัดนี้
โอ้ย
<laughs> ก็ได้
อะไรนะ
เป็นไง
อืม
ยัง
แซ่บอยู่บ่ดูเด้อ <laughs> เป็นตาเชื่อบ่นี่
พี่นุ่มแล้ว
พี่นุ่มมากินไหม
ก็ขี่มากัดหมา
เป็นตาเชื่ออยู่บ่นี่
อืม
ปากยี่จางอีหลีว่ะ
ปกติโลกมันต้องเดือดต้มให้เดือดก่อนไหม
ก็ไม่เดือดก่อนเลย
ใช่ไหม
แล้วก็ลวก
เออ
เอาใบมะกรูดใส่ไปด้วยกันกิน
นี่
แค่ไม่ดีแค่ไม่ดี
ให้ความร่วมมือดีไปครอบครัว
เออ
ซิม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  ซิมเบิง
ต้มปลา
คอยรถด้วย นี่
อะไร เอาพ่อไม่แกไม่มานี่เหรอ
บัวเราบ่มาดอก
เอาไปแยกไว้ค่ะ
แกไม่มาเหรอ
แกไม่มานี่หรอก
เอาเหรอ
ใช่แต่ถ้าเรากินอยู่นู่นแกก็ไม่ค่อยกินด้วยหรอกแต่แกก็เข้าไปนั่งด้วย
จะโม้ด้วยอย่างเดียว
พ่อเอาแต่หัวเนาะ
พี่นุ่มแล้วมา
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
นี่เขาเรียกว่ากินแบบอเมริกันนี่กัน
เฮ็ดแบบอเมริกันไปกินคนไทยแบบนั้น
นะ ว่าไงเปิ้ลอร่อยไหม
เป็นวันอร่อยมาก
วันเยอะมาก ไอ้นี่แหละทำให้มันวันเยอะ
กินมัน
ยั่วยวนไง มันจะแซ่บกว่า
ได้ละพี่นุ่มที่เปิดตรงนี้ละ
นู่นนั่นละนั่นละต้นหนานั่นน่ะ
โอ้ยอันนี้ประมาณ3-4 โล
ต้องปิดแอปด้วย
ก็ได้มากนี่เด้นี่รัดมานี่
เป็นไงนี่
เดี๋ยวเรากำลังหาวิธีอยู่
เขาเอารถไปหวา
โอ้โหเปลืองน้ำมัน
ต้องใส่กันนะ
ปั่น
เอาโทรศัพท์ไปก่อน ถ่ายต้นติด บ้านเขานี่ไม่มีหรอก
เป็นทีมบ่
สเปรย์
อ๋อ เอาฉีดใส่เหล่าเลยแล้วก็กิน เฮ้ยแต่มีอันนี้ห้องแม่งดูดีป่ะวะ
เออ
ก็เผื่อนอนแมงทั้งหนอก กาดมาด้วยดิ
พาหิ้วกลับบ้าน
เออเฮ้ยเราไปหลายทีแล้วนะ
แบบนี้ต้องคบไว้สักคนหนึ่ง
ไม่กูมากูเจอ
มันมีร้านที่นี่อยู่ว่าไม่ต้องหรอกเอาแต่น้ำแข็งมาเลย เอาน้ำแข็ง เอาสองถุงพอ ตำเอา
มันก็ไม่แซ่บ
ไว้ตำก็ไม่เสีย ไม่มัน
มีเอาเข้า
ได้จริงๆแล้วไง
ได้จนเกรงใจแล้ว ได้จนอายแล้ว
คนบางที่ดีแล้วจะต้องดูจะหน้าดีมาสาย
มาชาติเป็นอะไร
เออง่วงแล้วเนี่ย
ง่วงแล้วเหรอ โอเคโอเคแป๊บนึง
ใส่โซดายัง
ไปไป
เฮ้ยอร่อยแน่เลย พลิกได้เปล่า
เอา ว้าว มึงอย่าไปสู้คิงมันเดี๋ยวมันให้อีก
เป็นกูก็ได้ฟังเปิดขึ้นวิทยุ ของไอ้นครนายกมันปะนะ
ไหนนะ
ไอ้นครนายกเองนะ
ที่นั่นเนี่ย
ไม่ใช่คนนี้แล้วแหละ
คนละคนแล้ว
เอา
ไม่เห็น
บ้า
ไอ้ปุ๊บก็แสบคอไปเบิด
ร้อนเช้าเลย
พ่อก็อยู่ดิ
ไปปล่อยกล้วย
ก็ไม่ทานหรอก
นี่
อันนี้ขายหมด
เนาะ
แต่ผมดีอย่างหนึ่งอะมันไม่แข็งหรอก
ใช่
ของพ่อไม่แข็ง
จังหวะดี
โอ้บักม่วงยังดกเลย
มันมียุคบอก
ถ่ายแกไปใส่
ไปมาแล้ว
บ่ไปบาย
เดี๋ยวแบบ
ถ่ายแกไปตลาดเดิน
ไปเที่ยว
มาบ่มาบัดไหว้เลาจักเที่ยตั่ว
อืม
บ่ถางหญ้าถางหยังออกให้เลา ยามสงกรานต์จั่งซี้มาสรงน้ำ มาไหว้เลา
เราเลี้ยงขาย
แม่น ยามสงกรานต์เพิ่นก็ส่งลูกส่งหยังผู้เฒ่า
สวัสดีครับ
ไปก่อนจ้าลุง สวัสดีจ้า
มาแบบผ่า ไปมาไม่ไปใส่ลงไปหน้าปุ๊บเดี๋ยวกลับเลย เดี๋ยวมาหลายๆหมื่นวะ มาสักเดือน
ไก่เลาน้อยลงบ่ ฮะ ไก่เลาน้อยลงบ่
หน่อยลงก็หลายขึ้น ใจเจ้าหน่อยลงก็หลายขึ้น แม่ป้าอยู่บ้านปะ แล้วก็พอแกกินเสร็จแล้วก็เอาลูกไปดูอุ้ยได้เยอะนะมันก็ไปนู่น
ก็ไม่มีรอย
มี แต่มันเป็นหลอดยาว
พูดแบบนี้เลยจำได้ไหมเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะฮะเมื่อ ลุงลง
เอ็นสบาย
ไม่ได้หมายถึงที่ก็ได้น้องที่การทิ้งข้อความแบบนี้เอาไว้เลยตัดสินใจเดียวเอาเวลาไปสนใจดีเอ็มแฟนตัวเองดีกว่านะคะไปนะทั้งหมดที่โอเคหมดเลยแต่พี่เกลียดคำ